ลาทีไมเกรน 3 เทคนิคดูแลป้องกันฟังโปรบีเลยค่ะ ที่บีบอกว่า 3 เทคนิคเนี่ยที่จะมาดูแลป้องกันไมเกรนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็บอกว่าหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นหรือหยุดสิ่งที่ทำแล้วก็ผละออกมา คือการเป็นไมเกรนเนี่ยมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่กระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนขึ้นมาได้ ไอ้สิ่งกระตุ้นนั่นแหละเราต้องสังเกตเราต้องรู้นะคะ เขาบอกว่าสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่กระตุ้นไมเกรนนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นนอนน้อย เป็นคนพักผ่อนน้อย ไม่ค่อยได้นอนหลับ อยู่ในที่แสงแดดจ้ามากเกินไป อยู่ในสถานที่เสียงดัง อาหารบางประเภทก็กระตุ้นเป็นไมเกรนได้นะ เช่นพวกของหมักดอง แล้วก็ข้อถัดไปนะคะ อากาศร้อน ความเครียดและความวิตกกังวล อันนี้ก็เป็นกันมากเลยนะ ใครเครียดเครียดเนี่ยนะคะ ก็จะปวดไมเกรน การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา ก็กระตุ้นการเกิดไมเกรนค่ะ อยู่ในภาวะการขาดน้ำหรือดื่มน้ำน้อยไป กลิ่นบางอย่างก็อาจจะกระตุ้น เช่น ควันบุหรี่หรือน้ำหอม แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมน ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนั่นแหละใช่ไหมเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยนะ1ใน 5 คนนะจะเป็นไมเกรน ส่วนผู้ชายเนี่ย1ใน 15 นี่ก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไมเกรนเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้า อาการเนี่ยมันเหมือนว่าจะเป็นแน่แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าให้ทานยาแล้วค่ะ ยาเนี่ยนะคะก็ทานแบบป้องกันได้ด้วย คือเขาบอกบางอย่างเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเนี่ยจะเป็นแน่นอนอย่างเช่น จะมีประจำเดือนเนี่ยนะเรารู้แล้วพอประจำเดือนจะมานะคะ เดี๋ยวสักพักจะมีไมเกรนเนี่ยเราทานยาไว้ก่อนเลยได้ หรือบางคนที่มีอาการรุนแรงมากๆนะคะ คือหลีกเลี่ยงอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างแล้วเนี่ยนะก็ยังไม่พ้นต้องเดี๋ยวเป็นไมเกรนอีกแน่เลย คุณหมอเนี่ยเขาจะให้ยาบางอย่างมาทานป้องกันไว้เลย เช่น ยากันชักนะคะ หรือยาลดความดันอะไรพวกนี้นะคะ ก็ต้องปรึกษาหมอนะ และมีข้อแนะนำเพิ่มเกี่ยวกับการทานยาค่ะ เขาบอกว่ายาเนี่ยซื้อทานเองได้ก็จริง แต่อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะ อย่าซื้อทานเองไปเรื่อยๆ ต้องไปคุยกับหมอบ้าง แล้วก็เขาบอกว่าไม่ควรกินยาแก้ปวดเกิน 10 วันต่อเดือน ต่อเนื่องกันยาวนาน แล้วก็แนะนำให้จดบันทึกค่ะ จดบันทึกด้วยเกี่ยวกับเรื่องอาการและเกี่ยวกับยาที่เราทานนะ อันนี้จะช่วยได้มากเลยที่เราจะไปปรึกษาหมอแล้วก็ไปได้ถูกทางนะคะ เทคนิคที่ 3 ก็คือดูแลสุขภาพตัวเองสม่ำเสมอนะ healthy lifestyle ให้แบบออกกำลังกายทานอาหารดีมีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วอย่าลืมดื่มน้ำนะคะดื่มน้ำให้มากพอออกกำลังกายทานผักผลไม้ก็จะมีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นนะคะที่สำคัญ ไปตรวจสุขภาพประจำปีค่ะอันนี้แนะนำเลยเพราะว่าร่างกายคนเราก็เหมือนกันค่ะเข้าไปเช็คร่างกายบ้างนะคะว่าทุกอย่างเป็นยังไงบ้างตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยคุณหมอก็จะได้ช่วยดูว่าสภาวะต่างๆและร่างกายของเราสุขภาพเราเป็นยังไงนะคะเนื่องจากผู้หญิงก็จะเป็นมากนะคะเกี่ยวกับไมเกรนแล้วก็ตัวช่วยของบีเนี่ยสาวๆชอบกันมากเลยตัวนี้นะคะ เอ็กโซ่ นะสกัดมาจากผลไม้หายาก 17 ชนิดเป็นสาร ธรรมชาติธาตุอร่อยทานง่ายแล้วก็อนุมูลอิสระกว่าพันชนิดเลยช่วยปรับเรื่องฮอร์โมนค่ะทานแล้วก็สวยหน้าใสกันติดใจกันในนี้ติดอันดับขายดีของผลิตภัณฑ์ของบีเลยนะคะถ้าคุณคิดว่าสนใจอยากจะลองไลน์มาได้นะคะ Line ID ของบีนะคะหรือสแกน QR code ตรงนี้ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือว่าถามข้อมูลเกี่ยวกับไมเกรนก็ได้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
You know who made it.